แหมกะจะมาเงียบๆ เจอพี่ไทยส่องสปอตไลท์ใส่หน้าสว่างวาบไปทั้งป่า แล้วก็ตามด้วย M198 ส่งไปทักทาย 3 ดอกเน้นๆ เล่นเอาฝั่งนู้นวิ่งหางจุกตูดไม่ทัน บางส่วนได้ตั๋วไปทัวร์นรกเรียบร้อย งานนี้ F-16 เราก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบใส่คลังแสงจนวอดวาย ใครซ่ากับไทย จุดจบไม่สวยสักราย ข้อมูลล่าสุดจากเพจสายทหาร Army Military Force เช้าวันนี้เลยครับ สดๆ ร้อนๆ ป่าแนวหน้าชายแดนจังหวัดสระแก้วที่ปกติมืดสนิทเนี่ย จู่ๆ ก็สว่างโร่ไปทั้งป่าเลยวะครับ ทหารไทยเราของจริง ไม่พูดเยอะ ยิงกระสุนส่องสว่างพุ่งแหวกอากาศขึ้นฟ้า เผยตำแหน่งซุ่มของฝั่งตรงข้าม ที่กะจะมาลักลอบทำอะไรไม่ดี ให้เห็นกันแบบชัดเป๊ะระดับ 4K แล้วไม่รอช้าครับ จังหวะนี้ต้องตามด้วยของหนัก ปืนใหญ่ M198 Howitzer ขนาด 155 มิลลิเมตร อานุภาพทำลายล้างไม่ต้องพูดถึง รัศมีฉีกร่างนี่กว้างเป็นสนามฟุตบอล เรากดไป 3 ดอกเน้นๆ ตุ้ม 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 ใส่พิกัดทหารกัมพูชาที่อยู่ในป่าแนวหน้าแบบแม่นราวจับวาง เริ่มกันที่เหตุการณ์ล่าสุดเมื่อเช้ามืดวันนี้ก่อนเลย วันที่ 25 ธันวาคม เวลาตี 1 เกือบตี 2 เนี่ย ปกติเราหลับสบายกันอยู่บนเตียงใช่ไหมครับ แต่ทหารกล้าของเราที่แนวหน้าเขาไม่ได้หลับครับ ตาเขาสว่าง โสตประสาทเขาตื่นตัวตลอดเวลา ข้อมูลยืนยันชัดเจนครับว่า เมื่อเวลาตี 1 48 นาที กองทัพไทยตรวจพบความเคลื่อนไหวผิดปกติในป่าแนวหน้า ฝั่งตรงข้ามกะจะอาศัยความมืดเข้ามา <laughs> แต่หารู้ไม่ว่าเทคโนโลยีและความพร้อมของทหารไทยเราเหนือชั้นกว่านั้นเยอะ เรายิงกระสุนส่องสว่างครับ ฟึบ ขึ้นฟ้าปุ๊บ แสงจ้าสว่างวาบลงมา ทหารกัมพูชาที่ซุ่มอยู่หรือกำลังเคลื่อนที่เนี่ย แทบจะยืนงงตาแตก เพราะอยู่ๆ ที่ซ่อนก็ไม่มี ความมืดก็ช่วยไม่ได้ และทันทีที่เป้าหมายชัด วินาทีต่อมาคือนรกของจริงสำหรับผู้รุกรานครับ ปืนใหญ่ M198 Howitzer ชื่อนี้คุณผู้ฟังจำไว้ให้ดี นี่คือเขี้ยวเล็บสำคัญของทหารปืนใหญ่ไทย ขนาดปากลำกล้อง 155 มิลลิเมตร อานุภาพทำลายล้างไม่ต้องพูดถึง รัศมีฉีกร่างนี่กว้างเป็นสนามฟุตบอล เรากดไป 3 ดอกเน้นๆ ตุ้ม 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 ใส่พิกัดทหารกัมพูชาที่อยู่ในป่าแนวหน้าแบบแม่นราวจับวาง
การยิงครั้งนี้คือการยิงเพื่อหวังผล ชัดเจนครับ เป็นการหยุดยั้งการคุกคามที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ใช่การยิงสุ่มสี่สุ่มห้าลงทุ่งนาป่าเขานะครับ ทุกดอกมีเป้าหมาย ฝั่งกัมพูชาถึงกับเงียบกริบไปพักใหญ่ แต่แน่นอนครับ พอโดนเข้าไปหนักๆ แบบนี้ ฝั่งนู้นเขาก็ออกมาโวยวายตามสไตล์ อ้างว่ากระสุนไทยไปโดนพลเรือนบ้าง มีคนเจ็บนู่นนี่นั่นบ้าง ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ เพราะในทางยุทธวิธีแล้ว เวลาทหารเรายิงตอบโต้ เราเล็งที่จุดกำเนิดการยิง หรือพิกัดทางทหารเป็นหลัก ใครจะบ้าเอากระสุนราคาแพงๆ ไปยิงชาวบ้านเล่นจริงไหมครับ ทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วก่อนหน้านั้นล่ะทำไมอยู่ๆถึงเดือดขนาดนี้ มาครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้ วันที่ 24 ธันวาคม ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดขนาดนี้ ย้อนไปช่วงสายๆของเมื่อวานครับ เวลาประมาณ 11 โมง แดดกำลังเปรี้ยงๆเลย กองทัพอากาศไทยหรือ RTAF ของเราไม่ได้นิ่งดูดายครับ สายข่าวเราระบุชัดว่าฝั่งกัมพูชามีการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่ด้านหลังภูเขาพนมซำเปาอำเภอบานัน จังหวัดพระตะบอง ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ พอเรารู้พิกัด รู้เป้าหมาย เครื่องบินขับไล่ F-16 ของไทยก็ทะยานขึ้นฟ้าทันที ภารกิจนี้คือการตัดไฟแต่ต้นลมครับ เป้าหมายคือคลังอาวุธที่ฝั่งตรงข้ามกำลังขนของมาเติม คุณผู้ฟังลองนึกภาพเสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่คำรามกึกก้องอยู่บนฟ้า แล้วตามด้วยเสียงระเบิดที่ดังกัมปนาทหวั่นไหว ในคลิปที่แชร์กันว่อนในโซเชียล เห็นชัดเลยครับว่ามีควันดำพวยพุ่งขึ้นมาสูงเสียดฟ้า เสียงระเบิดนี่ดังสนั่นชนิดที่ว่าวัวควายแตกตื่น ผลจากการโจมตีทางอากาศของ F-16 ครั้งนี้ บอกเลยว่าเจ็บหนักครับ คลังอาวุธฝั่งกัมพูชาเสียหายยับเยิน อาวุธที่พวกเขากะจะเอามาใช้ยิงใส่ทหารเรา หรือยิงใส่หมู่บ้านเรา กลายเป็นเศษเหล็กไปในพริบตา นี่คือการลดขีดความสามารถในการรบของฝั่งตรงข้ามได้อย่างชะงัดนัก สมน้ำสมเนื้อครับ ใครที่คิดจะขนอาวุธมาขู่ไทย ก็ต้องเจอ F-16 สวนกลับไปแบบนี้แหละครับ แต่โอ้ย เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นครับคุณผู้ฟัง ฝั่งกัมพูชาพอโดนของหนักเข้าไป แทนที่จะหยุดกลับยิ่งดิ้นพล่าน ช่วงบ่ายต่อเนื่องมาจนถึงเมื่อคืนที่ผ่านมา ฝั่งนู้นเปิดฉากยิงถล่มใส่พื้นที่ชายแดนไทยแบบไม่ยั้ง รายงานจากพื้นที่แจ้งเข้ามาว่า ทั้งกระสุนปืนใหญ่ ทั้งจรวดถูกระดมยิงเข้ามาตกในเขตไทย ทั้งที่จังหวัดสระแก้ว และลามไปถึงชายแดนจังหวัดศรีสะเกษ บางบ้านนี่หลังคาเปิง ฝาบ้านทะลุจากสะเก็ดระเบิดที่ฝั่งนู้นส่งมา เห็นภาพแล้วมันจุกอกครับคุณผู้ฟัง พี่น้องไทยเราต้องมาเดือดร้อนเพราะความบ้าคลั่งของฝั่งตรงข้าม แล้วทหารไทยเรายอมไหมครับ ไม่มีทางครับ
กองทัพไทยจัดหนักสวนกลับทันทีในช่วงบ่ายถึงเย็นเมื่อวาน ด้วยระบบจรวดไทป์ 85 อันนี้ของแรงจริง เรายิงสวนกลับไปรวดเดียว 30 ลูก คุณฟังไม่ผิดครับ 30 ลูก พุ่งแหวกอากาศเป็นสาย ลงสู่เป้าหมายในฝั่งกัมพูชา เพื่อกดดันให้หยุดยิง และขอย้ำนะครับคุณผู้ฟัง กองทัพไทยเรามีความเป็นมืออาชีพสูงมาก การตอบโต้ด้วยจรวดไทป์ 85 ครั้งนี้ เราล็อกเป้าที่ฐานยิง และจุดรวมพลของทหารฝั่งตรงข้ามเท่านั้น ไม่มีการยิงกราดมั่วซั่ว เราทำเพื่อหยุดการกระทำอันป่าเถื่อนที่ทำร้ายชาวบ้านเรา นี่คือความชอบธรรมในการป้องกันตัวครับ
ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่า อ้าว และไอ้การเจรจาล่ะ GBC อะไรนั่นน่ะไม่ได้คุยกันเหรอ เรื่องนี้ยิ่งฟังยิ่งน่าหงุดหงิดครับคุณผู้ฟัง เมื่อวานนี้วันที่ 24 ธันวาคม จริง ๆ แล้วมีกำหนดการประชุม GBC หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ระดับเลขาธิการ กะว่าจะมานั่งจับเข่าคุยกันเพื่อลดความตึงเครียด แต่เชื่อไหมครับ การประชุมจบลงภายในเวลาแค่ 35 นาที โอ้ย ต้มไข่ยังไม่ทันจะสุกดีเลยมั้งครับนั่น วงแตกครับ สาเหตุเพราะอะไรเนี่ยเหรอครับ ก็เพราะฝั่งกัมพูชาเล่นแง่ครับ จะขอเปลี่ยนสถานที่ประชุม จะให้ไปคุยกันที่ประเทศกลาง อ้าว เรื่องเกิดที่ชายแดน ปัญหาก็อยู่ที่ชายแดน แต่จะไปคุยที่อื่น ทางไทยเราก็จุดยืนชัดเจนครับ ต้องคุยที่ชายแดนตามแผนเดิม เพราะเราบริสุทธิ์ใจ เราอยู่ในพื้นที่ แต่ฝั่งนู้นเขาลีลา สุดท้ายก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่อง แถมที่แสบไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟัง ในขณะที่ปากบอกจะเจรจา แต่ในสนามรบ กองทัพภาคที่ 1 รายงานว่าฝั่งกัมพูชา ยังคงระดมยิงปืนใหญ่เข้ามาในไทยอย่างต่อเนื่อง แม้ในขณะที่กำลังประชุม แบบนี้เขาเรียกว่า หน้าไหว้หลังหลอกชัดๆ จะให้ไทยเรานั่งยิ้มคุยดีๆ ในขณะที่พี่น้องเราโดนถล่มเหรอครับ ไม่มีทาง จบเร็วก็ดีครับ จะได้รู้กันไปเลยว่าใครจริงใจ ใครไก่กา คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมอยากจะชวนให้มองให้ลึกซึ้งกว่าแค่เสียงระเบิดคือ หัวใจของทหารไทยครับ ลองจินตนาการดูนะครับ กลางป่าดงดิบ มืดก็มืด อันตรายรอบด้าน แต่ทหารเรายังคงตั้งมั่น ยิงกระสุนส่องสว่างเปิดทาง แล้วบรรจุกระสุนปืนใหญ่หนักๆ ยิงสวนกลับไปอย่างแม่นยำ ภาพทหารกล้าที่ยอมเอาชีวิตเข้าแลก เพื่อให้พวกเราข้างหลังได้นอนหลับ เพื่อให้ชาวบ้านชายแดนปลอดภัย มันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากครับ การตอบโต้ด้วย F-16 หรือ M198 ไม่ใช่เพื่อความสะใจ แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนที่ดังและชัดเจนที่สุดว่า อย่าล้ำเส้น ถ้าฝั่งตรงข้ามยังยิงไม่หยุด เราก็ต้องสู้จนถึงที่สุดครับ ประเทศไทยเราไม่เคยรุกรานใครก่อน ประวัติศาสตร์ก็บอกอยู่ แต่ถ้าใครมารังแกพี่น้องเรา มาย่ำยีแผ่นดินเรา คนไทยไม่ยอมครับ
เสียง F-16 ที่บินผ่านหัว เสียงปืนใหญ่ที่ดังสนั่นป่า สำหรับชาวบ้านแถวนั้น มันอาจจะน่ากลัว แต่อีกมุมหนึ่ง มันคือเสียงแห่งความอุ่นใจครับ อุ่นใจว่ากองทัพไทยยังอยู่ตรงนี้ ยังมีคนคอยกางปีกปกป้องพวกเขาอยู่ ทหารไทยพร้อมคุมพื้นที่ทุกตารางนิ้ว ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนเข้ามายึดครองได้แม้แต่ปลายเล็บ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ผมสรุปสถานการณ์สั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ อีกทีนะครับ สรุปง่ายๆ เช้านี้ทหารไทยโชว์เหนือ ยิงส่องสว่างเปิดป่าจนเห็นไส้เห็นพุง แล้วถล่มซ้ำด้วยปืนใหญ่ M198 อีก 3 ลูกเน้นๆ ใส่ตำแหน่งทหารฝั่งตรงข้ามที่ซุ่มอยู่ ส่วนเมื่อวาน F-16 เราก็ทำผลงานชิ้นโบแดง บินไปถล่มคลังอาวุธฝั่งกัมพูชาจนเละ แม้สถานการณ์ตอนนี้จะยังตึงเครียด การเจรจา GBC จะล่มไม่เป็นท่าเพราะความไม่จริงใจของฝั่งนู้น แต่ขอให้มั่นใจครับว่าไทยเราคุมเกมได้ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจครับ ผมอยากให้คุณผู้ฟังทุกคนช่วยกันส่งกำลังใจไปให้ทหารกล้าที่แนวหน้า และพี่น้องชาวบ้านตามตะเข็บชายแดนที่กำลังเดือดร้อน คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ ว่าทหารไทยสู้ๆ หรือคนไทยไม่ทิ้งกัน ให้พวกเขารู้ว่าคนข้างหลังยังคอยเชียร์อยู่ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะครับ ข่าวสารสถานการณ์ชายแดนมันเปลี่ยนไวมาก ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสำคัญแบบเรียลไทม์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ครับ กดไว้เลยครับ จะได้รู้ทันสถานการณ์ก่อนใคร สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปติดตามข่าวต่อก่อน ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบมารายงานทันที สู้ต่อไปครับพี่น้องไทย ไทยไม่แพ้แน่ สวัสดีครับ